Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight.
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์อ่า Candy World ไอ้ Candy Farm หรือ Candy World อะไรมอดเนี่ย
Anywhere
Candy Farm นะครับ กับผม First จาก FirstDerick Chanel และ SHION จาก SHION Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กันใน อี พี สอง แล้ว ก็ที่ห่างหายไปหลายวันก็เนื่องจากว่าหลังจาก อี พี หนึ่ง ก็ตกลงกันได้ว่าจะสร้างบ้านนะครับ ก็เลยขยายบ้านทำนู่นทำนี่จนเสร็จแล้ว ตอนแรกจะทำด้วยช็อกโกแลต แต่ทีเนี้ยมันติดปัญหาคือทรัพยากรมันหายากมากเลย ก็เลยมาสร้างด้วยคอนกรีตแทนนะครับ
ใช่
แล้วก็แต่งนู่นแต่งนี่ไปทั่ว ก็ถามว่าสูงไหมก็
สูงไหมสูงไหม
เรียกว่าตกทีตายเลย อ้า
<laughs>
อืม เปิดมาก็เป็นตัวทดลองเลย
<laughs>
A few moments later.
กล่องก็เยอะขึ้นมากเลยตอนเนี้ย
ใช่เยอะขึ้นมากเลย
เดี๋ยวจะไปเนเธอร์กันนะครับ
อ่าทำไมน้องมานอนเตียงนี้
โดยที่ อยากจะถามว่าไอ้ไปเนเธอร์เนี่ยจะไปวิธีไหนกันดี ระหว่างทำประตูไปกับกินเค้ก
อ่าทำประตูดีกว่านะเพราะว่ากินเค้กมันมันต้องสร้างเรื่อยๆอ่ะขี้เกียจ
ใช่ กินเค้กมันมีจำกัด เพราะฉะนั้นทำประตู
งั้นเราสร้างไปดีกว่าตอนนี้ก็มืดแล้วเราว่าเรานอนกันก่อนดีกว่า
ขี้เกียจนอน
คือว่านะหนูมีอะไรอยากจะขอสักนิดนึงอะ
ว่า
อะไรนะช่วยช่วยหาคู่ให้น้องหน่อยได้ไหมสงสารน้องไหม
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เราไปเนเธอร์กันกัน ว่าแต่ประตูเนเธอร์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
พี่แน่ใจเหรอถ้าเกิดมันมีแบบโผล่เข้ามาในบ้านพี่หนูว่าหนูว่าเออเอาวางแนวนี้ดีกว่าเอาแนวที่หันไปทางเนี้ย
One hour later.
อ่า นั่นแหละวางนั่นแหละ อ่า แล้วปั๊บ
อ่าฮะ
แล้วก็ปั๊บไปเรียบร้อย แล้วก็จุดประตู
เจ้าเจ้าเจ้า
ไม่ได้เอาที่จุดมานะ
เออจบละอ่ามันมีหินค้างอยู่ข้างบน
ช่างมัน
ช่วยด้วยเอ้าแล้วก็วางที่เดิมอะไรวะเนี่ย
เอา cobblestone ไปด้วยเผื่อไว้ เอ๊ะ
เอ้า
ที่จุดไฟมันอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ไม่ได้สร้างไฟแช็กหรือเปล่า
A few moments later.
แต่ว่าไปแล้วพี่ไม่ได้ให้กระสุนปืนพกลงมา
ให้ไปแล้ว
ไม่ไม่ได้ให้
งั้นเดี๋ยวคราฟให้แป๊บนึง แต่ตอนนี้หาไอ้นี่ให้ให้เจอ ปืนพกใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า ปืนพก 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 ปืนพกกับ ประเด็นคือไอ้ที่จุดไฟยังไม่มีเนี่ยนะ นะครับ ที่จุดไฟก่อน
เที่ยวไปไว้ที่ไหน เดี๋ยวดูให้
ไม่รู้อ่ะลืมแล้วมั้ง จำไม่ได้แล้ว อ่า ปืนพก ปืนพก ปืนพก
เอโต
กระสุนปืนพก ทำได้แค่เนี้ย เอาไป กระสุนปืนพก ปืนพก ปืนพก เอ้ามันทำไมอ่ะ
<laughs>
ก็ใส่กล่องมาดิ กล่องอาหารก็มีให้ใส่อยู
ไม่่ อย่าเอาใส่ละ
ใส่ไปแล้ว
ถ้าจะเอาแสงเพลินมาให้หนู ขโมย
เอามาไว้ไปกินแล้วกัน
เราไม่มีที่จุดไฟจริงๆด้วย
ใช่ไม่มี แต่อยู่ที่พี่แล้วพี่ครับแล้ว
เอาเอาให้ นี่ด้วย
เก็บเองไม่เป็นนะ
skin ใหม่หนูน่ารักมากเลย
อ๋อใช่ลืมบอกเลยว่า ชิออนเปลี่ยน skin อีกแล้ว นี่ skin ที่สามแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว ใช่ใช่ความจริงความจริง ความจริงมันต้องเป็นผมดำใช่ไหมแต่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ
ใช่
เอ้ย สวัสดี ถ้าไม่ยิงอ่ะเอา ลืมไปมียิงให้เขียนอ่ะ
โอ้
<laughs> เรามายืนข้างๆทำไม
มันยิงทะลุรั้วไม่ได้
มายืน เรามายืน
จะบอกว่ามันยิงทะลุรั้วไม่ได
เรามายืนข้างๆทำไม
้
เนี่ยแหละเนี่ยแหละอะไรก็ไม่รู้โอ้
โอ้
เอ้า
ยโอ้ยโอ้ย
เอา อีกแล้ว
และคือไม่ปิดประตูเดี๋ยว เอ็น พี ซี ก็โดนจ้วงอ่ะโอ้ย ตัวอะไรมันยิงโอ้ย โอ้ย
มันมีปืนว่ะลืมไป
อ่า
เอ้า เอ้า
พาร์ทนี้จะตายเยอะไปไหนเนี่ย
จบแล้ว <laughs> อุ้ย creeper โอ้ย
ตายสามครั้งใน แป๊บเดียวเนี่ย จบแล้วจบแล้วตายสามครั้งในแป๊บเดียว
จังหวะซีทคอมมาก คือตอนแรกคิดว่าจะช่วยชีวิตได้แล้วนะแต่ว่า
เอ้ามาขวางทำไมล่ะ
เออเขายิงหนู
เอ้ยมาขวางทำไมล่ะ
เขายิงหนูอ่ะ
นุ่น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  creeper creeper ด้านหลัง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  นี่ไง
โอ๊ย
นี่ไงโอ้ย พอแล้วไม่อยากตายแล้ว จะเช้าแล้ว ไม่ได้นอนแล้วจะเช้าแล้ว
<chuckles> เออจริง แล้วเรายังจะยังไม่ไปอีกเหรอ อ่ะ
สี่รอบในแป๊บเดียว
<laughs> โอ๊ยตายแล้ว
มามามาไป Nether ดีกว่า
ไปกันไปกันเอาให้
โอ้ยไม่ต้องให้แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
ไม่ ไม่อยากได้อยู่แล้ว
โอ้ยพูดเหมือนอยากได้ไม่อยากได้เหมือนกันเลย
จัดไป ไปกันไปกัน
เอาโยนกระเป๋าทิ้งเถอะเลยเก็บของก่อน
อ๋ออันนี้ด้วย เอาปืนจ่อหน้า
เก็บไปแล้วโยน
เอาปืนจ่อ อยู่นะนี่คือการปล้น
กระดูก กระดูกกระดูกอยู่ไหนเนี่ยเก็บไปก่อนปะ Nether
นี่คือการปล้นเอาของมา
ไปแล้ว
A few moments later.
อุ้ย
อุ้ยมาเกิดที่นี่เลย
เห็นไหมหนูบอกแล้วเห็นไหมหนูบอกแล้ว
เดี๋ยวขอมาร์กจุด
บอกแล้วให้วางแถวนี้ ไงล่ะโอ้
โอ้ยเสียงแก๊ส
หนูได้ยินเสียงแก๊ส
พอท่อเซฟเลย
อย่าลืมปิดแก๊สนะทุกคน <giggles> เสียงแก๊ส
<laughs>
<giggles>
จบแล้วคนละแก๊สไปแล้วแล้วไปไหนเนี่ย
เขาไม่ใช่แก๊สเหรอ ไม่ใช่เหรอ โอ้อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ เนี่ยที่เราจะเอาไปทำช่วย
ไปแทม <chuckles>
ไออันเนี้ย
แทมอะไรอ่ะ
คอร์สเราต้องเอาไปทำ ไอที่ซ่อมอุปกรณ์กับเสื้อผ้า
อ๋อ
มันจะเป็นที่ล้างจานกับที่ซักผ้า
ก็คือที่ซักผ้านั่นแหละ อ้าวไม่ใช่เหรอ อันนี้หนูให้
ไม่เอาโยนมันจังเลยเนี่ย
เอาไป ไม่เอาก็ต้องเอา
ตอนแรก เฮ้ ย เอาขวางอีก โอ้ยจะตายกันเองแล้วแม่ง
หนูว่านะ เราน่าจะไม่ได้ตายหมดหรอกน่าจะยิงกันตายเองมากกว่า
ว่างั้นแหละโดนระนาวเลยเนี่ย
โอ้ ข้างล่างนะข้างล่างจะยิงอะไรอ่ะอย่าเข้ามาใกล้กันเลยกันนะ
ว่างั้นแหละโดยเฉพาะไอ้ตัว
เฮ้ย
นู้นด้วย
กอง แย่ละ
อ้า
เอาเอาเอา
วอ้าวตาย
<laughs>
เอาของตก
ของตกเหรอ อุ้ยไม่นะ เอามันตายแล้ว เดี๋ยวหนูเก็บให้หนูเก็บให้
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บกำลังไปแป๊บเดียว
เอาไม่ทันละอ่ะอ่ะไป ทิ้งทิ้งเอาไอ้ มันไป
ตายแล้วของตก
<laughs> เซ็นเซอร์ให้ด้วย
อืมเซ็นเซอร์รอบที่ล้านกว่า
อยู่ๆก็หลุดเขาว่าไอ้
อ้าว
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 <laughs> พอเหอะไม่พูดอะไร โอ๊ย
อ้า
หยุดหยุด
ว
<laughs>
พอใจยังอ่ะ
ไม่พูดอะไรทั้งนั้นไม่พูด ไฮไฮอยากยิงจังเลยแต่
เฮ้
แต่มีคนบอกห้ามยิง
ย อ้า
อันนั้นน่ะยิงได้ไหม
ว
อุ้ยอุ้ย ไปดีกว่าจ้า โอ๊ย ระวังนะนะ
เสร็จแล้ว
A few moments later.
เสีย
อย่าเข้ามาใกล้เรา อ้าว
หลัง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  ขี่ไก่ด้วยขี่ไก่
พี่น้อง โอ้น้องขี่ไก่อุ้ย
จริงจริง
เสียงแก๊สมันมาจากไหนอ่ะ
จริงๆเราได้ครบแล้วนะเนี่ยโอ้ยยิงมาแล้วนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย ไอ้ ไหนอ่ะ
ตายไปซะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วอุ้ยของลงลาวาไม่ยุ่งเลยว่ะ
A few moments later.
หมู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 เต็มเลยหมู
โอ้ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแก๊สแก๊สไอ้นั่นแก๊ส ยิงไม่โดนอ้า จะตายแล้วจะตายแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดน
อุ้ยมันให้ดาบเพชรกับทองเอ้ยดาบทองกับทองอะไร
ดับทอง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 
เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้
ดับทองดับ ดับทองดับทองดับทอง ประเด็นคือมันแย่ตรงที่ว่าตายแล้วของมันกระจุย
แต่ จริง มันกระจุยกระจายมาหมดเลยมันไม่มาหา
ไปหาไอ้ตัวนั้นกันดีกว่า
อะไร
ไอ้ตัวไฟ ยังจะยิงอีกอ่ะ
ใช่
อืมอืมหมูหมู หมูหมู
น้อง
ลาวาลาวา
教
て教えてよその仕組みを。
โอ้ตายแล้วชีวิต เกมนี้
ให้ตายเหอะ
ทำไมรอบนี้มันอะไรขนาดนี้เนี่ย
รีบๆมานะขอร้อง
กำลังรีบอยู่
เอ๊ะ
ตายแล้วก็จุยหมดเลย
ดี ดีนะของไม่ส่งเราอ่ะโอ้
โอ้ โอ
อยาก้เข้าห้องน้ำโอ้ยตัวนั้นไงใช่ไหม ตัวเพชรอ่ะไอไอไอตัวไฟอ่ะโอ้ย
ตัวไฟเลย
อุ๊ย ตายแล้วตายแล้ว
ใช่ตายแล้วกลับมาแล้วเนี่ย
A few moments later.
ทำไม อี พี นี้มันดูวุ่นๆอย่างเลยเนี่ยมีเสียงอยู่ด้านบนตัวหนึ่ง
ใช่อีพีนี้วุ่นวายมาก เสียงอะไรอ่ะ
เนี่ยเต็มหน้าเลยเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ยังมีอีกเหรอ เออตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วขโมยของตายแล้ว เก็บมา ถือกระเป๋าไว้นี่แล้วก็เก็บเข้าไปอันไหนเก็บเข้าไปได้เก็บไม่หมดแล้ว อ่าตอนนี้ได้มา โอ้ยด้านหน้าเต็มเลย
โอ๊ยอ้า อ้า
อ่าสี่สองแปดได้แปดอัน
คือแบบจะยิงมันไม่หันมาดูคนข้างๆเลยว่าเลือดเหลือแค่ไหน น่ะ
ได้มาแปดอันละ ได้สิบอันแล้วตอนนี้เหลืออีกหกอัน
เหรอ
A few moments later.
อะ
ได้ยินเสียงอยู่อะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนอะโอ้ยเจอจุดเกิดเลย
ไหน
เจอจุดเกิดละ โอ้ยเต็มเลย
โอ้ เฮ้ย นี่ไงจุดเกิดมัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต้องขูดไหมอ่ะ
อ่ะไม่ต้องขุดเก็บไว้เผื่อเราทำอันนี้ไง เราจะต้องใช้ไอ้แท่งของมัน อ่าเหลืออีกอันหนึ่ง
เสียง
เฮ้ยเหลืออีกสองอัน
รอรอมันเกิด แต่หนูได้ยินเสียง
ใช่ได้ยินเหมือนกัน
อะ
นั่นไงเกิดแล้ว
ช่วยด้วยอะอะ โอ้โห เหลือใจครึ่งเดียวใครกล้าทำกับหนูขนาดนี้ ใคร
อย่าอย่า
ใคร ใคร
อ้า
อย่า อยากเข้าห้องน้ำ
ไอ้ยเกือบแล้วเกือบโดน โดนแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งลาย
บอกแล้วจะยิงให้ดูเลือดดูก่อน
อ้าจะตายเหมือนกันอ้า
教えて教えてよその仕組みを。
เอ้ย
A few moments later.
เดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวจัดการเองตรงเนี้ย
ของให้เหรอ
เพราะปืนกลมันยิงว้า ไม่ได้รีโหลดสิ เหลืออีกอันหนึ่ง
อันนี้เก็บอันนี้ด้วย อันนี้เอาทิ้งเลยก็ได้
เหลืออีกอันหนึ่งอะ
โอ้ย เก็บมาทำไมเนี่ย อ่ะ คุณ
เฮ้ยเกือบโดน เย้ครบแล้ว
เหรอ
ครบแล้วอ่ะ โป้ง โป้ง
ตายหนึ่ง สองเลยมั้งอ่ะ เฮ้ย
เกินแล้วด้วยปะกลับเถอะ
One hour later.
อ่าครบแล้ว
ใช่ครบแล้วเพราะหนูได้
ตายแล้วด้วย
One hour later.
นะครับเวลาคราฟไอเทมหรืออะไรต่อมีอะไร คือผมจะโอ๊ย ทำอะไรผิดอ่ะ
<laughs>
ยิงอะไรเนี่ย ไอเรากำลังคาบของอยู่ดีๆโผล่มายิงตกใจหมดนึกว่าโดนเมดตี เกือบยิงเมดทิ้งแล้ว โอ้ยตาย
โอ้น้อง ได้เหรอ
ที่ซ่อมของ
อ้อ
นี่ใส่ที่ขุดเพชรลงไป
หน้าเหมือนเตาแก๊ส
ไม่มีโล่อะโล่อยู่เลยนะ มันต้องการโล่อะ
Hey, hello. มันต้องการโล่
อ่าเราจะใส่เข้าไป
โอ้น้องเมด
นี่คือ
น้องเมดนั่งเรียน
น้องเพจนั่งเรียนไหน
น้องไม่ได้นั่งอ่ะน้องยืน
อันนี้น้องยืนน้องยังไม่ได้เรียน อ่า
เมื่อกี้น้องนั่งมันเป็นน้อง
ลืมไปที่ขุดอยู่ในเครื่อง มือลั่น ก็หลังจากใส่ชุดเข้าไป มันก็จะมีรูปชุดอยู่ด้านล่างในเครื่องเห็นปะ
ไม่ อ๋อเห็น
เสร็จปุ๊บเราก็ใส่สบู่เข้าไป แล้วก็กดทำงาน
A few moments later.
อ่า สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือหลังจากเราได้ Blaze Rod มาแล้ว ก็จะทำเป็น Blaze Powder แล้วพอได้ Blaze Powder เราก็จะเอาไปทำคุกกี้ เอ้ย คุกกี้อะไรไม่ใช่
เอาคุกกี้
เอาไปทำ candy ซึ่งเราต้องไปหา
โอเคเลย
chorus fruit จาก End City ซึ่งการที่เราจะไป End City นะครับ มีอยู่ทางเดียวคือไป The End นั่นเอง
เข้ามาไม่ได้
ซึ่งการที่เราจะไป The End นะครับ ก็ต้องใช้ Ender Pearl ไอ Ender Pearl เนี่ย พอรวมกับ Blaze Powder ก็จะเป็น Eye of Ender และการที่เราจะไปหาไออะไรนะ Stronghold เนี่ย เราต้องใช้ Eye of Ender จำนวนมาก ซึ่งมันจะเสียเวลา ผมเลยลง mod ที่ชื่อว่า mod ที่ชื่อว่า Dimensional
เชื่อว่า คืออะไรวะ
Edible นะครับ ซึ่งมันจะเป็น mod เค้ก เราใช้ แปด อัน เราใช้ Eye of Ender แปด อันล้อมเค้ก แล้วเรากดกินที่เค้ก มันก็จะพาเราวาร์ปไป The End นั่นเอง แต่ถ้าเราจะกลับมาก็มี Overworld แต่มันกลับได้อยู่แล้วแหละ คือเค้กเหมาะสำหรับกินแค่ขาไปก็พอ เพราะยังไงขากลับเราก็อาจจะอาจจะทำด้วยแหละ เดี๋ยวทำเผื่อไว้แล้วกัน แต่มันต้องใช
แค่นี้แห้ละ
อ่าเขาเรียกอะไรนะ sapling ก็คือไอ้ต้นอ่อนต้นไม้
One hour later.
อ่า สาเหตุที่บอกว่าเรายังไม่ไหวก็คือ ชุดเกราะไงล่ะ
ก็พี่ไม่สร้าง
เอ้า แค่ชุดเหล็กมันจะไปเอาอยู่ได้ไง มันก็ต้องชุดเพชรดิ
<sighs>
ไข่เขาลีเลยนานจังเลย
ไม่ตายเถอะ
มันต้องชุดเพชรอ่ะ ซึ่งที่ดูตอนเนี้ย เพชรมีสิบหกอัน เราต้องไปเก็บเพชรแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น part นี้คงต้องจบไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
อ่ามาจบตรงนี้ดีกว่า
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
ตอนนึง reload กระสุนแล้วยิง เอ็น พี ซี ทิ้งกัน ก็
<laughs>
เอาเป็นว่าสำหรับอ่า Minecraft-CandyFarm Ep สอง นะครับ ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็ อี พี หน้าก็จะไปปราบมังกรและไป End City ด้วยนะครับ ก็หลังไมค์เดี๋ยวจะไปฟาร์มเพชรกันในเหมืองนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับ อี พี นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ ก็ฝากช่องของผม FirstDerick Chanel นะครับ แล้วก็ช่องของ SHION ก็คือ SHION Channel ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เออ